20 มิล 2 ตันได้บ่ ตันเคิงถึง 2 ตันเนี่ยเอาอยู่แต่ถ้า 2 ตันเพียวๆตลอดก็บ่ค่อยอยากแนะนำแบบนั้นอ่ะผมแนะนำให้เสริมเพิ่มอีกแต่ถ้าเป็นชั่วคราวนะอันนี้เอาอยู่ได้ 1.5 ถึง 2 ตัน 20 มิลลูกค้าใส่กล่องซีมาพร้อม ซึ่งทางร้านบ่อยากแนะนำคือกันใส่กล่องซีไปอย่าลืมเด้อออกตระกูลออนิวเนี่ยนะหูแหนบมันขูดพื้นก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเป็นกล่อง3แล้วก็สิได้ทรงเดิมบ่ได้ทรงเดิมสิขึ้นอีกมาเกือบนิ้วมันบ่ถึงนิ้วเพราะอีหยังอย่าลืมอันนี้กล่อง4เปลี่ยนเป็นกล่อง3มันต้องขึ้นไปเป็นนิ้วหนึ่งแล้วเนาะตัวนี้อยู่ประมาณ6เซนเพราะฉะนั้นบ่ถึงนิ้วแต่ โหลดขึ้นนิดนึง แล้วก็สามารถมีระยะจ้ำได้พร้อมก็ feeling ก็ขี่ดีกว่าเก่าอีกนะแล้วบรรทุกหนักก็ได้ขึ้นอีกข้อดีตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยมีแหนบซ่อนหูมาแล้วเพราะฉะนั้นก็แค่เสริม 20 มิลก็จบเลยเรียบร้อยเสด็จแก็บเลยเดี๋ยวก็สิใส่ไปเบิ้งเลยสิขยมไปเบิ้งและที่สำคัญเนี่ยเป็นยางขอบเพลาให้พร้อมเอา เดี๋ยวสิมาอันเขย่าให้เบิ้งว่าระยะจำมันยังเหลืออยู่และที่สำคัญเขาเปิดไว้พร้อมนี้ โยกแบบนี้มันก็สินุ่มดีขึ้นอย่างนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันสิเปิดหน้าไว้นะครับเวลามีการบรรทุกปุ๊บมันตั้งสิมาชนกัน นะครับแต่ตัวนี้สิมียางอยู่อันนี้สิเป็นยาง อันเล็กเวลาแรงกระแทกมันจะสิบดังตับๆนะยางมาล่องไว้ ระยะจำของอันนั้นก็มีให้เหลือบักหลายหนึงมึงที่ล่ะโอ้ยสบายสเต็ปเก็บ <laughs>